ยพี่น้องเห็ดขอนไผ่เห็ดไผ่เห็ดลวก <coughs> โอ้ยผู้ดำเนินสองบ่ได้เข้ามาเบิ่งโอ้ยบักหลายเลยพี่น้องทางพุ่นก็เปื่อยซ้ำมึงมึงสิเก็บไปใส่นึ่งปลามึงพุ่นนะพี่น้องกินได้บ่นี่โอ้ยกินได้อยู่พี่น้องดอกใหญ่โอ้ยพี่ยังเป็นซุปก็ได้เด้อพี่น้องซุปป่นคือเห็ดขอนนี่ล่ะพี่น้องค่ะโอ้ยโอ้ยพี่ดอกอ่อนเบิ่งดอกแหล่ๆนี่ตัวนี้แก่โอ้ดอกใหญ่มากโอ้ยถืกฝนหึ่มพี่น้องโอ้ยเปื่อยเบิดโอ้วันนี้อ่อนกว่าพี่น้องกินได้โอ้ม่วงๆเสียบๆนะโอ้มาบ่ทันตรงนี้ตรงนี้ไม่เคยกินนะจ้าขอนไผ่นะคะเก็บทุกปี ใหญ่มาก อุ้ยเต็มตาหน่อยค่ะพี่น้อง ไปแกงอยู่ซุปเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้ส่ำนี้ด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวหน้าเรามาจอบเอาใหม่ค่ะพี่น้อง